สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ของ Sunzeed นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของ การรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมีตัวนี้ก่อน ผมก็ใช้ตัวเก่าแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ในการเปิดเซิร์ฟ GTA นะครับ ปัจจุบันนะครับก็มีการเปิดเซิร์ฟมากมายหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆ จะเป็น Stunt DM RP หรือผสมนะครับ ก็แล้วแต่บุคคลนั้นๆที่เขาจะเปิด เรามาดูกันบ้างไอตัวเปิดเซิร์ฟมีอะไรกันบ้างนะครับ 1. Filter Script นะครับ อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ที่หลักๆเลยคือ game mode นะครับ game mode นี่สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ก็อาจจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ include include นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็มีไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ NPC mode นะครับ แล้วก็ Pano Pano ตัวคือตัวเขียนสคริปต์ เขียนระบบนั่นเอง แล้วก็ plugin script file ซึ่ง game mode กับ script file เนี่ย หรือสิ่งต่างๆนะ มันจะเกี่ยวโยงกันนะครับ หรือ plugin ก็คือมันจะเกี่ยวโยงกันเลย นะ ถ้าเราต้องการใช้ plugin game mode ตัวนี้แสดงว่ามันต้องใช้คุณสมบัติที่มันอยู่ใน plugin ของตัวนี้นะครับ script file ก็เหมือนกัน ส่วนมากแล้วถ้าเป็นสคริปต์ที่เป็นพวกระบบของไม่ใช่ SQL นะครับ หรือ Database นะครับ ก็ส่วนมากจะใช้เป็นรูปแบบของ text นะครับ ก็ไอตัวนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับ ประมาณนี้ พอทีนี้เราจะดูว่าไอตัว run serve นะก็มีอะไรบ้าง อันนี้ announce นะครับ อ่านว่า announce หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ก็คือตัวนี้จากที่ผมไปศึกษาในแฟมนะครับ เขาบอกว่าเป็นตัวที่เอาไว้โชว์ list หรือ member list ในของเว็บไซต์ของเขานะฮะหรือว่าเว็บไซต์หลักนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับQueen รู้สึกจะไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือตัวที่หลักๆมี Filter Script Game Mode Include นะครับ Panel Plugin Script File นะครับไอตัวนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ที่หลักๆเลยนะครับ ต้องมีอ้าวหายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะผมมาใช้รูปแบบนี้เลยแล้วกันไอตัวนี้ไม่เกี่ยว นะนี่มี Filter Script Game Mode Include นะ Include NPC Mode Panel นะครับ Plugin Script File ไอตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นการบันทึกข้อมูลของการแบนคนนะ หรือแบน IP มันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ban file นะครับ เป็นข้อมูลของ ban file นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร พอรันแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ต่อมานะครับนี่ครับตัวนี้เลยหลักๆ SAM Server นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เราถามก่อนว่าเราจะรันเซิร์ฟยังไงนี่ server file.cfg file นะครับ คลิกขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามี LAN mode นะครับ LAN mode 0นี่คือ เป็นเซิร์ฟที่คนน้อยๆ ยังไม่ต้องใช้ bandwidth มากๆ อะไรประมาณนี้นะครับ คือถ้ามันมากมันก็อาจจะ lag อันนี้ผมว่าไม่ทราบเหมือนกันแนะนำใส่1 Alcon Password นะครับ ก็ให้เราใส่ ถ้าไม่ใส่ก็มันจะไม่รันให้นะครับ แล้วก็ Max Player นะครับจำนวนคนที่เราต้องการนะครับ ว่าจะรองรับเท่าไหร่ Password คือ Password ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ Port อันนี้ก็คือ port ที่เราต้องการจะเปิดนะว่าจะเอา port อะไร Map Name ก็คือชื่อ map ของคุณนะครับ Host Name ก็ชื่อเซิร์ฟของคุณ Filter Script ก็เป็นถ้าให้ผมเรียกก็เป็นเหมือนเป็นระบบเสริมนะ Game Mode นะครับอันนี้ก็ชื่อ Game Mode Plugin ก็อยู่ที่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ไอตัวนี้นี่ตัวนี้ Queen นี่ ถ้าเราใส่0นะครับ คือมันจะไม่โชว์จำนวนคนของผู้เล่นนะครับ จะโชว์แค่ชื่อเซิร์ฟเฉยๆ แบบ NPC คือบอทคล้ายๆแบบ NPC นะครับเราต้องทำเองนะ แนะนำใส่0ไว้ถ้าสำหรับคนไม่ใช้นะครับ ที่เหลือก็ให้ตามนี้เลยฮะ เว็บไซต์ก็ใส่ไปเว็บไซต์ของคุณนะครับ พอทีนี้ถึงวิธีการรัน game mode ถ้าไม่มีมันก็รันไม่ได้ เราต้องมาเอา game mode กัน ผมใช้ game mode ของตัวนี้ละกัน พอทีนี้วิธีรันนี่เมื่อ game mode มีแล้วนะครับ ไฟล์จะเป็นรูปแบบของ AMX นะครับ หลังจากที่เรา compile มาจาก Pano นะครับ จะเป็นไฟล์อย่างนี้ อันนี้เราก็มาดู Server Log แล้วก็มาใส่ชื่อ game mode ที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็กากบาทไป แล้วก็ลอง SAM Server ดู มันก็จะโหลดเสร็จนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วเรามาดู IP กัน อันนี้นะครับ อันนี้ IP อันนี้ IP นี้ผมใช้ Hamachi นะครับ ถ้าปกติแล้วถ้าเป็น IP เครื่องโดยทั่วไปนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวไหนวะ ผมเปิดให้ดูกัน ไอตัวเนี้ยนะครับ โลเชตโฮนะ น่าจะตัวนี้นะครับ ก็ ใส่ IP นี้เข้าไปมันน่าจะได้เหมือนกันนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้การสอนรันเซิร์ฟก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ ก็ขอฝากเว็บ Sunzeed ไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะหา game mode หรืออะไรก็ไป เว็บนั้นเลยก็ได้นะครับ หรือใครมี game mode หรือใครที่มีความรู้นะครับ ก็มาโพสต์หรือมาแจกอะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ